อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้มาเจอกับร้านของต้นอ้อยอีกแล้วนะคะ ร้านขายน้ำปั่นเล็กๆนะคะ ที่หน้าบ้านของเรานะคะ วันนี้เราจะทำเมนูนมเย็นนะคะ หรือรู้จักกันดีก็คือนมชมพูนั่นเองนะคะ เป็นเมนูพื้นฐานที่เรียกว่าแทบทุกๆร้านที่จะเป็นแบบเปิดขายน้ำปั่นแบบนี้ก็ต้องมีเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูนมเย็นนะคะ หวานๆเย็นๆนะคะ วันนี้ก็จะเอาสูตรมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของนมเย็นหรือว่านมชมพูกันเลยนะคะ เริ่มที่เมนูปกตินะคะ เมนูเบสิก เมนูง่ายๆ เมนูธรรมดานะคะ ก็จะใส่แก้ว สิบหก ออนซ์ของอ้อมีขนาดเดียวนะคะ ลืมบอกทุกคนไปว่าที่แบบหลายๆคลิปที่สอนไปก็คือมีขนาดเดียวเลยก็คือ สิบหก ออนซ์นะคะ เป็นสูตร สิบหก ออนซ์นะคะ วัตถุดิบค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ น้ำแดงนะคะ เฮลซ์บลูบอยนะคะ กลิ่นสละนั่นเองนะคะ ยอดนิยมนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็มีนมเมจินะคะ นมข้นนมจืดเหมือนเดิมปกติค่ะ วัตถุดิบของอ้อก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ แต่ละเมนู <laughs> ไม่ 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 ไม่ได้แบบมีอะไรพิสดารนะคะ อ่า ง่ายๆเลยนะคะ ลงทุนไม่เยอะนะคะ สำหรับคนที่ต้องการทำไปเป็นอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมนะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนานะคะ ทุกคนมีอะไรที่พอจะสร้างรายได้เข้ามาในครอบครัวของเราก็ลุยเลยนะคะ โอเค มาค่ะ สำหรับสูตรในการทำนะคะ ก็จะมี เฮลซ์บลูบอย นะคะ หนึ่งออน อ่า น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะคะ นี่เลย หนึ่งออน ใส่แก้วนี้เลยนะคะ ชงในแก้วนี้ได้เลย นมข้นหวานนะคะ ศูนย์จุดห้า ออนนะคะ นมข้นหวานอ่ะเห็นไหมอ่ะ ก็นี่นะคะ ครึ่งออนนั่นเองนะคะ ข้นหวาน ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในตัวของน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเนี่ยก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ ใส่ไปแค่ครึ่งออนพอ แล้วก็มีนมจืดนะคะ นิดหน่อยนะคะ หนึ่งส่วนสี่นะคะ นี่ก็คือขีดนี้ หนึ่งส่วนสี่ออนนะคะ แค่นี้เอง ตามด้วยนมเมจิค่ะ อันนี้เยอะหน่อยนะคะ อันนี้จะใส่สักประมาณห้าออนนะคะ ไหนล่ะเห็นออนไหม อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ถึงตรงนี้จะเป็นหนึ่งออนครึ่งนะคะ หนึ่งออนครึ่ง บวกอีก โอ้ ออนครึ่งก็จะเป็นสามออน แล้วก็ใส่อีกสองออนนะคะ นี่ สี่จุดห้า อีกครึ่งออนนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ห้าออนนะจ๊ะ แล้วก็ชงเลยจ้ะ ปกติเลยจ้า ชงปกติง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วจ้า อ่า นี่นะคะก็ง่ายๆมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะ ปิดฝาแล้วก็หลอดนะคะ เสิร์ฟได้เลยนะคะ สีสวยนะคะ ชมพูฟริ้ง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 เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหนึ่งเมนู ต่อมานะคะเราก็จะชงนมชมพูเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะชงเป็นลักษณะของลาเต้นะคะ สวยๆเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะจ๊ะ โอเคทำกันเลย เหมือนเดิมนะคะ สูตรปกติสูตรเหมือนสูตรเหมือนสูตรที่แล้วนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ว่าจะชงเป็นแบบเหมือนลาเต้ก็คือแยกชั้นนมกับชั้นของเฮรูบอยนะคะ เตรียมก่อนเลยนะคะ น้ำหวานเฮรูบอยนะคะ หนึ่งออนนะคะ เตรียมไว้ก่อน เนี่ยก้มลงมากเลยมองไม่เห็นใส่กระซะ อ่า นี่เอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็มาชงในส่วนของนมนะคะ ก็จะมีข้นหวานนะคะ ข้นหวานหนึ่งออน ไอ้ข้นหวานครึ่งออนเนี่ย พูดผิดนะคะ ข้นหวานครึ่งออนพอ ข้นจืดนะคะ นมจืดนะ เออ พูดผิดนมจืดหนึ่งส่วนสี่ออนนะคะ นิดเดียว แล้วก็เมจินะคะ ห้าออนค่ะ ขออนุญาตใช้เป็นแก้วนี้แล้วกันนะ จะได้ตวงง่าย อ่า อันนี้สอง สี่ แล้วก็อีกหนึ่งออนนะคะ อ่า ตรงนี้นะ หนึ่งออน อ่า อีกหนึ่งออนนะคะ เป็นห้าออนนะคะ ชงส่วนของนมค่ะ จากนั้นเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ สุดท้ายเราก็จะราดในส่วนของน้ำแดงเฮรูบอยข้างบนนั่นเองนะคะ นี่ เก๋ๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ ก็คือมันก็แค่แบบว่าเป็นวิธีการอีกวิธีการชงอีกวิธีการหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรมาก แบบนี้ก็คือชงแบบคล้ายๆชงลาเต้แยกนมก่อนแล้วเอาส่วนของเฮรูบอยลงไปนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะก็ปิดฝาจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของกาสูตรปั่นนะคะ สูตรปั่นนะคะ น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะคะ สามส่วนสี่ออนนะคะทุกคนก็ประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะ สามส่วนสี่ออน เอ่อ ยี่สิบมิลลิลิตร พูดผิด ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ สามส่วนสี่นะ นี่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> สามส่วนสี่ออนนะคะ ข้นหวานนะคะ จะเพิ่มจากครึ่งออนเป็นหนึ่งออนนะคะ เพิ่มเป็นหนึ่งออน แล้วก็ข้นจืดนะคะ นมจืดนะคะ ก็ครึ่งออนนะคะ ครึ่งออน ขยับขึ้นมาอย่างละนิดนะคะ ครึ่งออน จากนั้นก็เป็นนมเมจินะคะ ห้าออนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือสองแก้วนี้กับอีกหนึ่งออนนะคะ นี่สี่ ห้า โอเค ห้าออนนะคะ เหมือนเดิมค่ะคน แล้วก็นำไปปั่นได้เลยจ้า สูตรปั่นนะคะทุกคน น้ำแข็งนะคะ แก้วครึ่งนะคะ สิบหกออนนะ แก้วครึ่งนะ นมเย็นของเรานะคะ ใส่ลงไป ปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดจ้า มาแล้วนะคะ ในส่วนของนมเย็นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มท็อปปิ้งไม่เพิ่มท็อปปิ้งอะไรแล้วแต่เราได้เลยนะคะ เดี๋ยวอย่างวันนี้จะใส่ สีอะไรดี อ่า เป็นเยลลี่นะคะ แต่จะใส่ไปไปแบบก้นแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูนิดนึง จะได้แบบ เห็นไหมถ้าใส่ชมพูจะเห็นแดงไหม เห็นอยู่หรอกเนาะ <laughs> เลือกสีใช่ อ่ะ แล้วก็เทนมลงไปจ้า อ่า แบบนี้นะคะ ไม่เห็นเลยอะ <laughs> เห็นไหมมุกแดงๆ อ่ะ นิดนึง ตกแต่งนิดนึง แล้วก็ได้แล้วนะคะ ในส่วนของนี่หน้าตาของนมชมพูปั่นของเรานะคะ ปิดฝาจ้า แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าได้เลยค่ะ นี่ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเมนูนมเย็นหรือว่านมชมพูของเรานั่นเองนะคะ ก็มีทั้งสามแบบสามสไตล์ต่างกันไหมเนี่ย <laughs> ดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ แต่ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่อ้อเอามาแชร์ให้กับทุกคน แล้วก็เป็นสูตรในการชงนะคะ เมนูเดียวแต่ว่ามีการแบบชงแบบแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เผื่อมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ เผื่อว่ามีประโยชน์สำหรับคนที่มองหารายได้หรือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นมเย็นนมเย็น เย็นน่าอร่อย
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ